อุ้ย เอาละครับผมอยู่กับผมเต่า tccraft tv นั่นเองนะวันนี้อยู่กับเกม SpaceFlight Simulator กันนะเช่นเคยนะวันนี้อยู่กับจรวดที่มีชื่อว่า Saturn V นั่นเองนะ หลังจากที่ผมได้ทำการหยอดคนดูไปถึง2คลิปนั่นเองนะก็คือคลิปสร้างไอ จรวด Saturn V กับไอคลิปสร้างฐานปล่อยจรวดนั่นเองซึ่งก็ ใช้เวลานานพอตัวนะก็จะสร้างเสร็จเนี่ย ก็โอเคเอาเป็นว่าในที่สุดคลิปตัวเต็มก็มาแล้วก็คือคลิปนี้นั่นเองนะ ซึ่งจรวดลำ SpaceFlight Simulator Space Flight อีกแล้วเลย ซึ่งจรวด Saturn V ลำนี้น่าจะเป็น Gen 4
และหลังจากนั้นผมก็ได้รู้ว่านี่ไม่ใช่ Gen 4 แต่เป็น Gen 3 ผมนี่มั่วจริงๆ อ่ะ ดูต่อ
นั่นเองนะ คือถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่า เป็น player ใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นเกมนี้ แนะนำเลยถ้าคุณอยากสร้างจรวดแบบจริงจังลำแรกให้สร้าง Saturn V เพราะจรวด Saturn V เป็นจรวดที่สร้างง่ายที่สุดแล้ว เพราะไม่ต้องคำนวณอะไรมากเน้นสร้างใช้งานจริงแล้วจบภารกิจเดียว นี่ไงง่าย แต่ว่า สร้างแต่ Saturn V ลำเดียวมันก็กระไรอยู่ผมก็เลยสร้างฐานปล่อยจรวดมาด้วยเลย ซึ่งเอาจริงๆมันไม่เหมือนหรอกเอาแค่คล้ายๆ เพราะเกมนั่นแหละนะเกมมันทำได้แค่นี้แหละทำได้แค่นี้ก็ดีขนาดไหนแล้ว ซึ่งสำหรับจรวด Saturn V ลำนี้ถือว่าสร้างง่ายมากย้ำไปกี่รอบแล้วสร้างง่าย เนื่องจากการออกแบบที่เรียบง่ายไม่เน้นอะไรมาก ไม่เน้นมากจริงๆลำนี้คือ ฝึกเล่นง่ายมาก และฝึกสร้างสามารถดูคลิปผมเป็นตัวอย่างได้แล้วแต่ผมคงไม่สอนสร้างจริงจังหรอกขี้เกียจ <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนที่จำไม่ได้หรอกว่าผมทำอะไรไปจำไม่ได้จริงๆ ก็เลยถ่ายแค่ตอนออกแบบสดๆเลย คือดูสดทำสดเลยอย่างในคลิปแหละ ซึ่งนั่นแหละลำนี้สร้างง่ายแล้วก็ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเพราะว่ามีเขียนโค้ดเล็กน้อย สำหรับคนที่เขียนโค้ดไม่เป็นก็ต้องฝึกกันหน่อยนะ ส่วนฐานปล่อยจรวดนี่ก็ นั่นแหละนะเอาแค่ standard ไปก่อนเอาให้มันดูแบบมีอะไรมากกว่า จรวด pure ๆนะอย่างน้อยมันก็ดูมีอะไรดูดีนะ โอเคเอาเป็นว่า สำหรับจรวดลำนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ทุยอะไรล่ะหยอกหยอกหยอก หมาไล่คน โทษโทษบ้านผมหมามันดุนะก็ต้องมีดูด่ากันบ้างอาจจะมีเสียงดูด่าเข้ามานิดนึงพอดีว่าเปลี่ยนเอาไมค์ ที่เคยใช้มาใช้ เสียงมันดีจริงนะ วันนี้หน้าขาวขึ้นเยอะเลย จริงๆหน้าผมเป็นลายแมสด้วยทำงานนะ เลยเถิดอีกแล้ว จะได้ถ่ายคลิปไปดิ โอเคเอาเป็นว่า สำหรับจรวดนี้ก็คงไม่อธิบายอะไรมากสำหรับใครที่อยากได้บลูพินฐานปล่อยจรวดแบบนี้ เดี๋ยวแจกให้ท้ายคลิป ส่วนจะประกอบยังไงก็ดูตามเนี้ยมันมีร่องประกอบให้อยู่แล้วแหละ ผมทำร่องอะไรให้เรียบร้อยแล้วมันจะมีอยู่3บลูพินนั่นเองนะก็คือ ส่วนบน ส่วนเสาแล้วก็ส่วนฐานมีแค่3บลูพินนี้ ที่เหลือก็ประกอบกันเองนะประกอบไม่ยาก ส่วนจรวดก็แล้วแต่คุณจะดีไซน์แล้วก็ไอตัวไอพ่นเนี่ยแล้วแต่คุณจะออกแบบเองเลยอันนี้ผมออกแบบมาเป็นไอพ่นนะ ซึ่ง มันจะเป็นการดึงจาก ฝั่งเนี้ยไปฝั่งเนี้ย ซึ่งมันจะทำง่าย นะจริงๆว่าจะทำแบบที่ว่าปลดให้มันหักลง นั่นแหละปลดให้มันหักลงแต่ว่ามันยุ่งยากแล้วก็มันมีการส่วนของการติดตรง RCS ด้วยก็เลย ไม่ทำ นะทำแบบนี้ง่ายกว่า โอเค เอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเสียเวลามากพอแล้วงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยเริ่มจากเปิดเครื่องเลย ทำการ on engine แล้วก็ดัน thruster จาก0ไปที่ 80% อย่างช้าๆเพื่อความสวยงามนั่นเองไม่มีอะไรมากความสวยงามล้วนๆโอเคดันอีกอ้าวค้าง โอ้ยเกินลด80จากนั้นเราจะดูปริมาณเชื้อเพลิงที่ประมาณ 80% โดยกะเอาจากสายตา พอได้ที่ระดับ 80% เราก็จะทำการปลดตัวข้างบนนี้ให้มัน เหงยขึ้น โอเคก็ทำการปลดไปเลยซึ่งจังหวะนี้เกมจะแหลก ไม่เกมจะค้างไปเลยแต่ว่าผมก็จะทำการตัดให้มันเร็ว ให้มันไม่ดูค้างแหละโอเค จากนั้นนับไปสัก3 2 1ปลดตัวนี้อีกทีหนึ่ง แล้วจากนั้นเมื่อพร้อมกันแล้วก็ ไปกันเลย แม่กว่าจะได้ออกตัวที่ช้าจริงๆนะจรวด Saturn V ของเราก็ได้พุ่งทะยานฟ้าไปแล้ว ควบคุม จากนั้นก็ดัน thruster ไป 100% แล้วก็ทำการ หักตามองศาไปเลยนั่นเองนะ ซึ่งเผื่อหลายคนยังไม่รู้จรวดของผมส่วนใหญ่จะเล่นตามองศาเกมนะ ซึ่งสำหรับบางคนอาจจะทำมาแบบไม่เล่นตามองศาเกมเพราะว่าทำไม่ได้แต่ว่า ถ้าเป็นจรวดของผมก็คือเล่นตามองศาเกมได้เลยสบาย โอเค จากนั้นเราก็ค่อยๆปรับกันไปเลยนั่นเองนะ ไปที่30องศา30สิ30แล้ว แล้วก็ไปที่45องศา สำหรับจรวดขับดันหลัก ของเราจะไปได้ถึงระดับ60องศานั่นเองนะ ซึ่งพอ60องศาปุ๊บเชื้อเพลิงก็จะหมดแบบพอดี ปึ๊บโอเค จากนั้นเราก็ทำการ ปลดจรวดขับดันหลักออก ไปใช้จรวดขับดันรอง หมายเลข1ไปเลย ซึ่งจรวดขับดันรองหมายจรวดขับดันรองนี้ก็จะมีไอพ่นประกอบไปด้วยไอพ่น4ตัวนั่นเองนะ เป็นไอพ่นขนาดกลาง ลำนี้ไม่เน้นหนักหนักมากเน้นใช้งานง่ายเล่นง่าย ทุกคนเล่นได้ ไม่เน้นสมจริงแต่ว่าเน้นสวยงามและใช้งานจริง นั่นเองนะสำหรับนี้ ซึ่งลำนี้น่าจะเป็นลำที่ทำได้สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาแล้วแหละนับมา ไม่รู้แหละ3หรือ4ลำที่เคยสร้างมา ก็ลำนี้สวยสุดแล้วเท่าที่ผมเคยทำมา โอเคพอเราออกถ้าเกิดเราออกจาก พอเราออกจากชั้นบรรยากาศโลกแล้วเราก็จะทำการไปที่ขั้นต่อไปนั่นเลยนั่นเองนะนั่นก็คือการดับเครื่องไป2ตัวเพื่อลดความเร็วแล้วก็ทำการ ปลดหัวจรวดออก ไม่งงใช่ไหม ทำไมยิ่งถ่าย ตัวยิ่งต่ำ โอเคเราหลุดออกชั้นบรรยากาศแล้วเราก็ทำการปลดไปเลย จากนั้นเราก็ตามลูกศรเลยซึ่งตรงนี้ไม่ต้องดูแผนที่ก็ได้เราดูตามลูกศรนี้ไปเลย เราหันจรวดตามลูกศรไป เชื้อเพลิงเราจะหมดที่ระดับความสูงโดยประมาณ50 กิโลเมตรโดยเฉลี่ยนะ 40-50 กิโลเมตรแล้วแต่ การปล่อยจรวดออกจากฐานนั่นเองนะเพราะว่านั้นกะด้วยสายตาล้วนๆไม่มีอะไรบอก ซึ่งจริงๆผมไม่ได้ทำมาอย่างนั้นหรอกถ้าเกิดเอาจรวดไปเล่นเพียวๆไม่เอาฐานไปก็ เปิดใช้เล่นได้เลยมันได้พอดี แต่ถ้าเกิดเอาฐานด้วยก็กะเอาแล้วกันเพราะว่าเชื้อเพลิงผมจะให้มาเยอะหน่อย ถ้าจรวดเพียวๆรู้สึกผมจะให้ไป 75% มั้ง เน้นใช้งานให้หมดนะเพราะว่าถ้าเกิดมันเหลือเดี๋ยวแบบบางคนเขาเพิ่งเล่นเดี๋ยวมันจะยุ่งยาก ก็เอาเป็นว่าแบบนี้ไปก่อนโอเคหลังจากเชื้อเพลิงเราหมดแล้ว ขอดูแมปแป๊บ เราจะอยู่ที่44โอเค จากนั้นเราก็ทำการปลดตัวนี้ทิ้งไปได้เลย เปิด access สักนิดนึง ค่อยๆ ถีบออกมา ชึบโอเค จากนั้นเราก็ทำการ skip ไปเลย ไปอยู่ที่จุด รัศมี เดี๋ยวหันให้ตรงสักนิดนึง โอเค ไปเลย จากนั้นเราก็ทำการ ไปกันเลยเปิดเครื่องแล้วก็ทำการสร้างเส้นวงโคจรเลยนั่นเองนะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการรอ ให้ ของหล่นกล้อง หลังจากนั้นเราก็ทำการรอความเร็วเราให้เหลือ0นั่นเองนะ ความเร็ว นั่นแหละถูกแล้วแหละความเร็วแหละ โอเค พอความเร็วเราใกล้จะถึงศูนย์แล้ว เราก็ค่อยๆชะลอลงสักนิดนึง ชึบ โอเค ประคองไปจนกว่าจะถึงศูนย์เลยนั่นเองนะ เร็วๆสิ โอเค ตัวเลขหายไปแล้ว ไม่ถึงศูนย์ด้วย มันหายไปเลย เฮ้ย ดูบนกล้องสิ เดี๋ยวสงสัยต้องล็อกกล้องไว้แล้วมั้งเนี่ย โอเค พอมาถึงส่วนนี้แล้วเราใช้ RCS ในการควบคุมนั่นเองนะ แล้วก็ค่อยๆเข้าไปกันเลย ซึ่งระยะห่างที่เราจะทำการสร้างเส้นวงโคจรของ Saturn V อยู่ที่ 50 กิโลเมตรนั่นเองนะ จะถือว่าไม่ใกล้และไม่ไกลจนเกินไปนั่นเอง กำลังดีกำลังสวยงาม โอเค ไปเลย skip time lapse เชฟ กดติดตามไปเลย โอเค คิดไป ไม่อยากจะคิดเลยถ้าเกมนี้ไม่มีสคริปต์นี่เราจะต้องเล่น กันกี่วันกี่เดือนถึงเราจะไปดวงจันทร์ได้ <laughs> คิดสภาพดิ ถ้าสมมติว่าเกม SpaceFlight Simulator ไม่มีสคริปต์นะ โอ้ มีตายกันมากเลยผมว่า โอเค ชึบ โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะทำการหมุนให้เป็นหางฝั่งตรงข้ามเพื่อเตรียมสร้างเส้นวงโคจร นั่นเอง โอเค เลยหมุนเพลิน โอเค หมุนกลับ perfect งั้นก็สคริปต์ไปอีกสักนิดนึง โอเค จากนั้นเราก็ทำการ เปิดไอพ่นขึ้นมา เพื่อทำการสร้างเส้นวงโคจรนั่นเอง ซึ่งแน่นอนเส้นวงโคจรก็อยู่ที่ระดับ 50 กิโลเมตรนั่นเองนะ ซึ่งสำหรับใครที่ คิดว่าตัวเองสร้างเส้นโคจรแล้วมันไม่สวยแบบมันไม่ตรงกันหรือมันไม่อะไร อย่าไปคิดมาก ขนาดผมเองยังทำไม่ตรงกันเลย เนี่ยทำให้เส้นวงโคจรตรงกันเหรอ <laughs> อยากจะขำ มันทำยากอยู่อะขนาดผมเองยังทำไม่ค่อยจะได้เลย ไม่รู้ต้องทำยังไง มันแล้วแต่ ฝีมือคนนะ ก็สำหรับใครที่เล่นเกมนี้แล้วไม่ต้องคิดมาก เน้นใช้งานเล่นละเล่นได้ก็พอละ โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วเราก็ทำการ ปลดตัวนี้ทิ้งไปได้เลย ปลดออก โอเค จากนั้นกด on engine ทำการหันจรวดไปฝั่งตรงข้ามเพื่อทำการลดเส้นวงโคจรลงอีก ซึ่งสำหรับจรวดส่วนนี้เราจะทำการสร้างเส้นวงโคจรที่ระดับความสูง 35 กิโลเมตรนั่นเองนะ ก็ พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย 30 35 ตามจริงใช้แค่ RCS ก็ได้นะ แต่ว่าอยากใช้ไอพ่นมันเร็วกว่า ชึบ เกือบเลยเนี่ย เหมือนจะเลยด้วย เลยไปแล้ว โถ่ ช่างมัน ได้อยู่ 35 กิโลเมตร กลายเป็น 31 ซะเลย ปรับคืน เอา 35 โอเค ประมาณนี้ไม่แย่เกิน โอเค พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ทำการ ปลดในส่วนของ landing ออกจากจรวดควบคุมกันเลย ปึ๊บ โอเค จากนั้นเราก็ทำการหันไปฝั่งตรงข้าม เพื่อทำการเตรียมลงจอดสู่ดวงจันทร์นั่นเองนะ เตรียม landing แหละ โอเค จากนั้นก็ on แล้วก็เปิดเครื่อง ชื่อส่วนนี้เราจะค่อยๆลงกันแบบช้าๆไม่รีบ หลังจากนั้นเราก็ skip ไปที่ถึงระดับความสูงสัก 10 ถึง 5 กิโลเมตร ส่วนนี้เราจะทำการ ลดความเร็วลงตามความเหมาะสมนะ ผมจะไม่บอกว่าต้องทำยังไง เพราะแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันอยู่แล้วเกมนี้ ถึงจะใช้จรวดลำเดียวกันแต่ก็เล่นไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เอาตามความเหมาะสมและตามความถนัดของแต่ละคนเลย โอเค พอถึงสักประมาณนี้แล้วก็ทำการลดความเร็วลงอีกสักนิดนึง เดี๋ยวหาจุดลงจอด แต่ผมก็ลงจอดไม่แม่นหรอก ผมทำไม่ได้ ฝีมือผมไม่ได้ขนาดนั้น โอเคนะ ไปกันเลย เดี๋ยวลดความเร็วตรงนี้ลงสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะทำการลดความเร็วจริงๆ ก็ที่ระดับ 5 กิโลเมตรเป็นต้นไปนั่นเองนะ ซึ่งส่วนนี้เราแค่ทำให้ หาจุดลงจอดง่ายแล้วก็ไม่ดิ่งจนเกินไปนั่นเองนะ เราจะพยายามไม่ให้โค้งจนเกินไป อันนี้ยังถือว่าโค้งเกินไป เดี๋ยวเราจะโค้งลงแบบนี้ โดยประมาณนั่นเองนะ ชึบ โอเค พอได้ประมาณนี้ก็ดับเครื่องไปเลย จากนั้นก็ skip ไป เดี๋ยวเอาสักใกล้ๆใกล้ๆ5 กิโลเมตร เดี๋ยวเราค่อยเริ่ม ลดความเร็วลงอีกที โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ผมเอาประมาณนี้ โอเค จากนั้นก็ทำการ on engine ไปได้เลย แล้วก็ค่อยๆลง ซึ่งในส่วนนี้พยายาม ยังไงก็ได้ให้แบบไม่ลงช้าเกินไปและไม่ลงเร็วเกินไปนะ เพราะถ้าช้าเกินไปก็ช้าจริงๆ แต่ถ้าเร็วเกินไปก็เร็วจริงๆ โอเคนะ เพราะฉะนั้น เอาพอดีเน้นค่อยๆลดค่อยๆเพิ่มตามความเหมาะสมนั่นเองนะ หน้าหัววิ่ง <laughs> หน้าขาวหัวดำ <laughs> ไม่ใช่อะไรตากแดด ช่วงนี้ขับรถส่งกับข้าวนะ เป็นไรเดอร์ แต่ว่าไม่ใช่ของเจ้าไหน ไรเดอร์ส่วนตัว ไรเดอร์ส่วนบ้าน เนื่องจากบ้านผมขายกับข้าวด้วย ผมก็ขับรถส่ง ขับส่งทั้งวันหน้าเป็นลายแมส <laughs> เดี๋ยวถ้า ตอนไหนเห็นแบบชัดๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดู โอเค พอได้ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยว เราทำการเปิดขาลงจอดเลยดีกว่า ชึบทำการเร่งเครื่องสักนิดนึง ค่อยๆลงจอดอย่างนิ่มนวล ชึบโอเค เฮ้ยเร็วเกินไป เร็วเกิน ลงมาลงมา ไม่ได้เล่นนานฮะ ชึบโอเค ประมาณนี้ อันนี้คือผมไม่ฟิกนะว่าต้องเล่นตาม คือคุณผู้ชมถนัดยังไงถนัดเล่นยังไงเล่นตามที่ถนัดเลย ยังไงซะจรวดที่ผมทำมาแต่ละลำก็ทำมาให้แบบทุกคนเล่นได้แล้ว โอเคหลังจากลงจอดสำเร็จแล้วก็ พักเมื่อยสักครู่เดียวนั่นเองนะ โอเคกลับมากันต่อก็หลังจากนั้นเราก็ทำการ Navigator ที่ ในส่วนของจรวด ควบคุม ไอ้นี่ผมลืมชื่อแล้วว่าปกติเขาเรียกกันยังไงแต่ผมเรียกตามที่ ใจสั่งแล้วกัน โอเค skip มาสักนิดนึงโอเคประมาณนี้ จากนั้นเราก็ทำการ ปลด ส่วนของห้องควบคุมกับ จรวดขับดันออก และทำการ on เครื่องแล้วก็เปิดเครื่องอีกทีหนึ่ง เพื่อทำการทะยานขึ้นไปเลย ในที่นี้ผมจะขึ้นไปแบบตรงๆเลยนั่นเองนะ ชึบในส่วนนี้จะช้าจะเร็วก็ได้แล้วแต่ ขอเร็วสักนิดนึงก็แล้วกัน โอเค เฮ้ยอย่าลั่น โอเค เอียงสักเล็กน้อยเพื่อความสวยงาม ชึบ โอเคพอได้ประมาณนี้แล้วก็ปล่อยเลยชิวๆ ชึบจากนั้นก็ทำการสคริปต์ โอเค พยายามคุมตัวเลขให้เป็นเลขศูนย์ตลอดเวลาจะดีมาก อุ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย ระเบิดเลยอ่ะ เฮ้ยโอกาสมันหนึ่งในล้านเลยมั้งนะโอกาสที่มันจะชนกันเองได้เนี่ย เฮ้ย Jesus ได้ save ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ได้ save นะ จบแล้ววีลอส เดี๋ยวกู พลาด ฮึบ ได้อยู่ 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 โอเค โอเค เดี๋ยวทำการตัดไป ส่วนเมื่อกี้เลย ใหม่เลย โอเค แอด โอเค หลังจากที่เมื่อกี้จรวดเราระเบิดไปก็ทำการตัดมาถึงตรงนี้เอาแบบ ชิบหายไปเลย 20 รีบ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 ทำแล้วไม่พูดมากละ โอเค หลังจากที่เรามาถึงตรงนี้แล้วเราก็ทำการ ทำการ skip ไปเรื่อยๆนั่นเองนะ เพื่อหาจุด transfer ที่เราจะไปถึง ในส่วนของ จรวดควบคุม นั่นเองนะ ซึ่งจรวดพาเรากลับโลกแหละ ยัง ก็ทำการ skip รัวๆเลยกัน ไม่มีเวลาละ จริงๆมันทำได้เป๊ะกว่านี้ แต่เป๊ะเกินไปก็ระเบิดแบบเมื่อกี้ ตกใจเม็ด <laughs> โอเค หมุนหมุนหมุน โอเค ใกล้แล้ว งั้นเดี๋ยวเราบินไปเลยก็แล้วกัน แหมคุมก็จะได้แม่เจ้า โอเค เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ยจุดตรงนี้ เดี๋ยวค่อยๆออนเครื่องไปทีละเล็กทีละน้อย ไม่รีบไม่ อะไรมาก เฮ้ย มันออกอะเนี่ย เดี๋ยวขอลงไปนิดนึง ไม่ออนนานไป เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวใกล้ๆ เหมือนจะเลย ใครจะไปยอม ชิปเปิดสวนไปเลย ยังไม่หยุดอีก โอเคเหมือนจะได้ละ โอเค พอเราเข้าใกล้แล้วเราก็จะใช้ RCS ในการ ค่อยๆ กระเตื้อมเข้าไป ต่อกับ docking port ของจรวด กับโลก ช้าๆช้าๆไม่รีบช้าๆช้าๆ <laughs> ดันเข้าไปสิ ชิบ เรียบร้อย โอเค หลังจากนั้นเราก็ ปลดทิ้งไปเลย แค่มาต่อให้พอเป็นพิธี ปลดทิ้งไปแล้วก็ดันออก จากนั้นก็ไปควบคุมจรวดกลับโลกนั่นเองนะ ชึบ จากนั้นก็ Navigator ที่โลก ชึบ โอเค หาจุด transfer skip ไปที่จุด transfer ชึบ โอเค หลังจากนั้นก็หันจรวดให้ตรง แล้วก็ on เครื่องไปได้เลยนั่นเอง แล้วก็สร้าง เส้นโคจรไปที่โลกนั่นเองนะ แล้วก็รอตัวเลขถึง0จึ๊บ ลบเลย 0 0 โอเค 0ละ ไหนดูสิ เฮ้ย ไม่ได้ ไปอีก โอเค ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะทำการ skip ไปเลยนั่นเอง เพื่อกลับสู่โลกกันนั่นเอง ชึบ ทำการติดตามจรวดเอาไว้ เพื่อความสะดวกในการถ่ายทำ โอเค slow หวังว่าคงจะไม่ชนอะไรนะ เมื่อกี้ก็ หัวใจแทบวาย โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วเราก็ทำการหันจรวด ให้ตรงข้ามกับเส้นวงโคจรของเรา จากนั้นก็ทำการเปิดไอพ่นสวนไปเลยนั่นเองนะ เพื่อทำการลดความเร็วลงนั่นเอง ชึบ ลงในที่นี้คือจนกว่าเส้นรัศมีเราจะลงสู่พื้นโลกไปเลยนั่นเองนะ โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วเราก็ สคิปลงไปเลย โอเค เราทำการปลดในส่วนของไอพ่น ออกในระดับความสูง 5 กิโลเมตรนั่นเองนะ ก็ทำการ ปลดไปเลย และหลังจากนั้นเราก็แค่รอไปเรื่อยๆ จนกว่า ห้องควบคุมเราจะลงสู่พื้นโลกอย่างปลอดภัยนั่นเองนะ เนื่องจากห้องควบคุมมีน้ำหนักที่เบาและมีพาราชูทถึง3อันเพราะกลัวตกและพัง เลยให้มันซะเยอะเลย <laughs> ก็เอาเป็นว่าลงได้ดีนั่นเลยนะ เพราะว่าก็ทดสอบมาหลายรอบอยู่ แถมไอ้ RCS มาให้อีกตัวหนึ่งด้วย อยู่บนหัว ไว้ควบคุมระยะนั่นเองนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าคุณผู้ชมที่ติดตามผมมานานก็จะสังเกตเห็นได้ว่าผมจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบบทพูดการพูดอะไรเล็กน้อยนิดนึง เพื่อความ สนุกสนานนั่นเองนะ เพื่อคอนเทนต์ โอเค แล้วก็ คลิปต่อไปเอาจรวดอะไรดีอ่ะ เอาเป็นอะไรดีโซยูส ผมมีตัวเลือกให้ก็คือโซยูส N1 กับ Challenger 3ลำเนี้ยเอาลำไหนดีส่วน Falcon ช่างมันก่อนไม่อยากทำเอา3ลำนี้ก่อน จะมีโซยูส N1 กับ Challenger ซึ่งช่วงนี้คลิป แนวนี้จะเยอะนิดนึงนะเพราะว่าผมจะเอาจรวดที่เคยทำไปแล้วในช่องกลับมาทำใหม่เพราะว่า ไออันก่อนๆอ่ะมันเก่าแล้วฝีมือผมก็ ยังแบบ พอเบลอๆอยู่อ่ะในส่วนนั้นอ่ะก็เลยเอามาทำใหม่ซะเลย ก็โอเค ลงสู่พื้นโลกเดี๋ยวที่อัดยังเนี่ย โอเคอัดอยู่แบตจะหมดด้วย เราทำการกางพาราชูตที่ระดับความสูง500 เมตรนั่นเองนะ เป็นความสูงที่ไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปใช้เวลาไม่นานในการลงสู่พื้นโลกเพราะว่าถ้า กางพาราชูตตั้งแต่ 2.5 กิโลเมตรเนี่ย เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนั่นเองนะ โอเค 1,700 1,600 1,500 1,400 1,300 1,200 1,100 1,900 800 700 600 500กางพาราชูตเลย ชื่อกางพาราชูตเลย แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นจรวดลำนี้ แต่ก่อนจะเสร็จสิ้นเดี๋ยวต้องลงสู่พื้นโลกก่อนนั่นเองนะ โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะใครมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เช่นกันหากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ชอบมากกด sub ด้วยแต่หลายคนน่าจะกด sub ไปแล้ว ก็เอาเป็นว่านั่นแหละนะชอบมากกด sub ด้วย ก็ สำหรับใครที่อยาก donate หรือสนับสนุนผมก็สามารถ donate ได้ทางเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้หรือว่าที่ขึ้นอยู่กลางหน้าจอนะตรงนี้โอเคนะ ก็โอเคแล้วก็ใครอยากให้ผมทำจรวดลำไหนต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างคลิปเลยหรือว่าผมทำโพยมาให้โหวตเลยดีกว่า เดี๋ยว ทำทั้งคู่อะนะ เอาทั้งคอมเมนต์เอาทั้งโพยเลยแล้วก็คะแนนมารวมๆกัน โอเคก็ สำหรับ SpaceFlight Simulator ในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละเนาะก็ แต่ยังไม่จบเดี๋ยวรอถึงพื้นก่อนเดี๋ยวรอถึงพื้นก่อนเดี๋ยวยังไม่ถึงพื้นแล้วมันไม่จะไม่สวย <laughs> รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งไม่นานไม่นานไม่นาน โอเคก็สำหรับจรวด Space โอเคก็สำหรับจรวด10โอเคก็สำหรับจรวด Saturn V ลำนี้ก็มีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนั่นเองนะ ซึ่งลำนี้ก็เป็นลำที่โอเคผมสำหรับผมคือทำดีที่สุดแล้ว ก็เอาไว้ว่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ นะก็กดไลค์ด้วย ชอบมากกด sub ด้วยคอมเมนต์กันเยอะด้วยเดี๋ยวชอบอ่านมากเลย ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ผมเต่ากับเกม SpaceFlight Simulator ในวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับไปละ บาย